ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆอีกหนึ่งคลิป วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องการผสมสีเทียบงานซ่อม ก็จากคลิปที่แล้วก็ส่งงานไปแล้วเนาะรถลูกค้าคันนี้ แต่ไม่ได้ลงคลิปการผสมสี ขั้นตอนแรกของการผสมสีก็คือเทียบเบอร์จากโรงงานก่อน ขาดสีไหนเราก็เหยาะไปขาดเขียวขาดเหลืองขาดแดงก็ว่าไป ครับนี่คือขั้นตอนของการเทียบสีผสมสีซึ่งทางเราได้ลงแม่สีไว้บริการลูกค้าทุกๆท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหากคลิปนี้มีประโยชน์ครับก็ทำการตามขั้นตอนของช่างนะครับพ่นใส่เหล็กเทียบ เพื่อที่จะเอามาเทียบกับตัวถังรถ ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับ วันนี้คลิปก็สั้นๆใครอยากชมขั้นตอนไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้
Wow.
Okay.
ขอบคุณครับ